สารภาพตามตรงครับ ตอนแรกผมนึกว่าผมฟังผิด Elon Musk กับโจโรแกนกำลังเมาท์ Sam Altman CEO ของ OpenAI ว่าอาจจะพัวพันกับคดีฆาตกรรมที่โคตรสยอง เรื่องของเรื่องคือทักเกอร์คาร์ลสันเคยไปสัมภาษณ์ออลแมนแล้วดันไปถามเรื่องพนักงานคนหนึ่ง Whistleblower คนแฉข้อมูล ที่ถูกระบุว่าฆ่าตัวตาย แต่สภาพศพที่โรแกนกับมัสเล่านี่มันไม่ใช่เลยครับ 1. สายกล้องวงจรปิดโดนตัด 2. เจอเลือดใน2ห้อง 3. เจอวิกผมของคนอื่นตกอยู่ในห้อง วิกผมใครวะ 4. และที่พีคสุด คนกำลังจะฆ่าตัวตายที่ไหน แม่งสั่ง DoorDash อาหาร Delivery มากินก่อนตายวะครับ แต่ที่มัสกับโลแกนเขาสนใจไม่ใช่แค่คดีครับ แต่เป็นท่าทีของ Sam Altman โรแกนบอกว่า เชี่ย ถ้ามีคนมากล่าวหาว่าผมฆ่าเจมี่ โปรดิวเซอร์ ผมต้องคลั่งแล้วนี่ มันเพื่อนผม แต่ออลแมนกลับนิ่ง นิ่งแบบหน้าตาย หยาด blank มัสสรุปว่า ผมไม่รู้หรอกนะว่าเขาทำไหม แต่แม่งไม่มีใครที่ดูน่าสงสัยได้เท่านี้อีกแล้ว เคสนี้สอนให้เรารู้ว่า โลกของ Big Tech มันมืดดำกว่าที่เราคิด ยิ่ง AI มีอำนาจมากเท่าไหร่ ความลับที่คนอยากปกปิด มันก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น นี่มันพล็อตหนังชัดๆเลยครับ แค่ฟังรายละเอียดที่หลุดมา คุณว่านี่คือฆ่าตัวตายหรือฆ่าตัดตอนครับ โคตรน่าคิด มาคุยกันหน่อย